ครับ มาพ้อน้องๆ มาหว่านปอเทืองนะครับ เพื่อว่าให้มันเป็นปุ๋ยหมักนะครับ กำลังกินข้าวกินน้ำ เสียงว่า โอ้ เฮ็ดงานก็เฮ็ดส่ำตายนะครับ ค่าแรงก็ถืกถืกว่า คนรวยก็รวยโพดนะครับ แบ่งปันกันแหน่ จั่งว่า ไฮ่ละ 20 บาท มาหว่านปอเทือง <laughs> นะครับ โอ้ ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมิตรสหายชาวเหล็กในทุกท่านนะครับ ผมพรานผึ้งพง ตาซานปลาแดก ก็คือเก่าละพี่น้องเอ้ย ออกมาหาผึ้งหาแมงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปลงกำหว่านแห แต่ว่าลืมโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยนะครับ ปลาก็มีแต่ตัวงามๆ นะครับ ปลากาย ปลาตองกายนะครับ แล้วก็ภาคอีสานเรียกปลาตองกายนะครับ ถ้าเป็นปลาฉลาดนะครับ ตัวเล็กๆ ก็เรียกว่าปลาตองนะครับ ถ้ามีจุดๆ ตัวใหญ่ๆ ก็เรียกว่าปลาตองกายนะครับ ก็เอิ้นก็ใกล้ๆ กันนั่นละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลาเค้านะครับ ปลาเค้านะครับ แต่ว่าบ่แม่นแฟนทองเก่าเด้อครับ ปลาเค้า ปลาแพงๆ ปลาแม่น้ำ โตดำๆ นะครับ ปากใหญ่ๆ นะครับ ก็ โอ้ ได้หลายครับ แต่ว่าก็ราคานี่ผมเห็นแล้วผมสะออนนะครับ ราคา 100 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเข้ามาในเมืองเป็นตามร้านอาหารนี่ ผมว่าบ่หลุด 300 400 500 นะครับ เพราะว่าเป็นสุดยอดของปลาเนื้อแบบนี้นะครับ ก็ได้ปิ้งปลานะครับ ได้ป่นปลากินอยู่ตามหนองนะครับ ได้ดูบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนา บ้านทุ่งบ้านป่านะครับ เรียกว่ามวลความสุขนี่มันสุดยอดนะครับ สำหรับคนบ้านนอกบ้านนา คนชนบทนะครับ คนเมืองเขาก็ยังว่าแหละครับ เขาอยู่กับความศรีวิไล แต่ว่าเฮาก็อยู่กับความทุกข์ความยาก แต่มันก็มีความสุขคนละแบบพี่น้องนะ แต่ว่าถ้าว่าเหลาหลายนี่ผมว่ามันสิแหลม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ นู่นอยู่ต้นบักม่วงนะครับ ว่าสิถ่ายมันเต็มนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ฮังหนึ่งก็เข้าไปเบิ่งมานี่ว่า เดี๋ยวได้สัก 200 สิเอา เข้าไปเมื่อกี้นี่เหลือแต่คอนนะครับ แม่มันยุบยับยุบยับ เขาเอาไปกินแล้ว เอาพี่น้องไปชมกัน โอ้ย มีขอกมีคนก็บ่เข้ามาหาปานใด เป็นหยังเนาะ เบิ่งก็ว่ามันบ่สูงปานใด ขึ้นบ่ถึงจัก โอ้ย เบิ่งก็บ่สูง แต่ขึ้นบ่ถึงจักเทื่อ โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นั่น เห็นบ่ล่ะ ยามออก ออกทางฮัง โอ้ เอา พอได้เด้พี่น้องนี่ นึกว่าจะบ่ได้ ครับ งามๆ อยู่ โอ้ ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย หักลากอยู่แล้วพี่น้องครับ เอา พี่น้อง เมี้ยน น้ำมีบ่ โอ้ย น้ำบ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าฮังนี่เต็มเปี้ยแล้ว บ่เต็มหรอกครับ แต่ว่าพอได้อยู่ โอ้ ได้ตังค์เอาง่ายๆ พอได้ตังค์อยู่ โอ้ เกี่ยวพิงเบิดเด้อ หักเก็บนะ ตำเต็มพี่น้อง ทางนี้ โอ้ ขี้ม่อนยังคัก เชือกถึงก่อน ถึงบ่ โอ้ บ่ถึงดอก เชือกกันขึ้นมา ความบ่สูงนะ แต่ว่าก็ขึ้นส่ำใดก็บ่ถึงจักเทื่อ เดี๋ยวลองเบิ่งน้ำก่อน มีน้ำบ่ โอ้ย เจ็บ ตอดเจ็บกันเด้อพี่น้อง น้ำก็จะน้อยๆ หรอก แต่ว่าสงสัย เลยสิเอาเบิ่งดู โอ้ น้ำหน่อยๆ พี่น้อง ม่อนก็ยังหลาย น้ำก็พอมีครับพี่น้อง ไป โอเค ลงต้นไม้สุดยอดนะครับ คิดว่าแต่จิบ่อันเป็นแผ่นเป็นแผ่นสุดๆ นะครับ ดีครับ เยี่ยมครับ โอเค ลงต้นไม้นะครับ กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ งานของผู้เฒ่านะครับ โอ้ เต็มแขนครับ อายะ เต็มแขนดีแท้